สวัสดีค่ะ นิชารัตน์ Nicharas Trading นะคะ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ นะคะนับสิ้นเดือนเนาะวันนี้ก็ระวังนะว่าระวังการเทรดทองนิดนึงนะคะ วันนี้ทองคำนะคะ มีข่าวรายตัวนะคะที่ต้องติดตามนะคะ ก็ราคาวันนี้โหเยอะมากๆนะคะ แล้วก็จะมีสมาชิกเฟดออกมาพูดด้วย วันนี้ตีพรุ่งนี้ตีสี่ครึ่งนะคะ จะมี Cheese Balance ของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ด้วยก็ให้ระวังกันด้วยแล้วกันนะคะว่าอาจจะมีการทำราคาหรือเปิด gap ในวันถัดไปก็ได้นะคะ วันนี้ก็ติดตามนะคะราคาสำคัญคือสองทุ่มครึ่งนะคะ ทองคำกรอบราคาไว้ให้ไว้ที่นะคะทองคำยังว่าเป็นขาขึ้นได้อยู่นะคะ รับที่ สองศูนย์สามหนึ่ง นะคะ รับนี้เป็นรับสำคัญนะคะ ไม่ผ่านเด้งต่อนะคะ อาจจะเด้งแรงด้วย ต้านสำคัญ สองศูนย์ห้าเก้า นะคะ โอเค วันนี้ก็ให้เราระวังนิดนึงนะคะ ในตัวมุมมองของดอลลาร์ดอลลาร์ยังลงได้อีกนะคะ ฉะนั้นดอลลาร์ลงได้อีกทองก็ขึ้นได้อีกนะจ๊ะ ส่วนกองทุนนะคะ เช้านี้ก็มีการทำกำไรนะคะ ในตัวขา buy เข้ามาพอสมควรนะคะ ใครที่อยากจะอ่านเต็มๆนะให้มาอ่านในแอปสีฟ้านะคะทำคาดการณ์ไว้เรียบร้อยนะคะ ว่าข่าวจะเป็นประมาณไหนแบบไหนนะคะ โอเคเนาะสำหรับใครนะคะที่ใช้ในตัวของ XM กับ HSM นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ